สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกคนไปเที่ยววัดฟ้าฮ่ามเนาะวัดฟ้าฮ่าม ด้านนี้ก็เป็นองค์พระพิฆเนศนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตเนาะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็น ยินดีต้อนรับแล้วก็ พระศิวลีนะครับเนาะ อืมคำบูชาพระศิวลี ตรงนี้ก็เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม เจ้าแม่กวนอิมนะครับ องค์เจ้าแม่กวนอิม มีสอง องค์นะครับ เมื่อนมัสการเจ้าแม่กวนอิมเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเดินดู ข้างในบริเวณวัดกันเนาะ ว่ามีอะไรบ้างนี่ ก็จะมีท่าเรือ ท่าเรือวัดฟ้าฮ่าม นะครับ นี่ก็เป็นพระเจดีย์ เจดีย์องค์เล็กๆ นี่เดินมาข้างหลังนะครับเดินมาข้างหลัง มีทางไปท่าน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูที่ท่าน้ำกันนะครับ เดินเข้ามาข้างหลังวัดนะครับก็จะเป็นท่าเรือ นี่มีที่เล่นเรือ ที่เรือคายักนะฮะ ก็มีคนมาปล่อยปลาปล่อยนก ปล่อยอะไรนะครับ เขากำลังบูรณะซ่อมแซมท่าเรืออยู่เนาะ <coughs> นี่มีบริการเรือคายักด้วยนะครับ ห้าสิบบาท นี่ห้าสิบบาทเอง อืม ก็จะสวยๆนะครับ เราไปดูเรือกัน เรือคายักกัน มีน้องหมาอยู่ด้วย นี่ เรือคายักกัน แต่ไม่พายครับ ว่ายน้ำไม่เป็น นี่วิวแม่น้ำปิงนะครับ เดินมาฝั่งนี้บ้าง อืม จะนั่งเรือก็ได้นะครับ วัดฟ้าฮ่าม เรือลำเล็กๆก็มีเนาะ ก็จะร่มรื่นหน่อย โอเค เดี๋ยวจะพาเดินไปดูข้างบนแล้วนะครับ หลังจากเราไปดูท่าเรือของวัดฟ้าฮ่ามแล้วนะครับ ก็มาถึงข้างบน พระมหาฤาษีสุโก ก็มาขอพรขออะไรได้นะครับ เดินอ้อมข้างหลังนะครับ ก็จะมีโกศของท่านอื่นๆอยู่ นี่ อันนี้เป็นเจดีย์ข้างหลังพระวิหารนะครับ วิหารก็ปรับปรุงอยู่เนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ปอนก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในภายในวิหารอีกคลิปหนึ่งนะครับ วัดฟ้าฮ่ามจังหวัดเชียงใหม่นะครับ